สวัสดีค่ะแม่ชิตานะคะ สวัสดีค่ะพี่ดาร์กนะคะ แล้วก็ เอ่อ พ่อบรรจงนะคะ สวัสดีค่ะ คนดังมาแล้ว สวัสดีค่ะปาหมูพลังบวกนะคะ แล้วก็หนูก็บ่มักแบบว่าเว้าบ่แม่นความจริง รับบ่ได้ บ่มักแรง เอาดีเข้าตัว เอาร้ายให้คนอื่น <coughs> ได้ยินแล้วค่ะ หนูก็เลยข้องใจแรงว่า เอ๊ะ แบบนี้นะ ผ่านไปเห็นพอดีแหม แต่ว่าคันสิบ่เม้นมันก็สิได้ คำหล้าเป็นศิลปินเดี่ยวด้วยไหมล่ะคะ หนู หนูเป็นศิลปินเดี่ยว หนูก็ยังบ่ได้อยู่ในสังกัดใดหรือว่าค่ายใดนะคะ แต่ว่า อ่า แม่เข้าใจลูก จ้า โอ้ ขอบคุณค่ะแม่ชิตา Channel นะคะ คือ หนูบ่ บ่แม่น อ่า นักร้องในที่แบบมีสังกัด หนูบ่มีสังกัดนะคะ หนูเป็นศิลปินเดี่ยว แต่ว่าถามว่าตอนนี้หนูเป็นศิลปินบ่ หนูก็ยังบ่รู้เลยจ้ะ เอาตรงตรง หนูแค่ว่ามักในการร้อง ร้องเพลงอิหยังเพลง แต่ว่างานบ่ว่าจะเป็นอยู่ทาง อ่า สะหวันนะเขต วันที่สิบเก้านี่ก็มีงานนะคะ งานดองอยู่สวรรค์ แล้วก็วันที่ยี่สิบสี่นี่ก็มีก็ได้ ก็มีงานไปกับวงดนตรีนะคะ หนูแค่ว่าได้เห็นหรือว่าอิหยังก็แล้วแต่ แต่ว่าบางอย่างหนูก็บ่อยากเม้นบ่อยากอิหยังทั้งนั้น อยู่ซื่อซื่อหนูเมื่อยแล้ว หนูท้อ ที่แบบว่า เอาอยู่ซื่อซื่อก็ถูกด่า อยู่ซื่อซื่อก็ถูกเว้าใส่ร้ายป้ายสีจั่งซี้นะ แต่ว่าเรื่องอิหยังต่างต่างคดงคดีก็ปล่อยไปตามนั่นแหละพี่น้อง หนูก็ยังบ่รู้ว่าหนูเป็นศิลปินแล้วบ่หรือยังจั่งใดอยู่ หนูก็ยังใช้ชีวิตปกติก็บ่ได้มีหยังนะคะ แต่ว่าบางอย่างประเด็นบางอย่างคือยกตัวอย่างบางช่องนะคะ คือสิเอาอิหยังก็แล้วแต่หนูบ่รู้ว่าอิหยัง บ่อยากให้จุด จุด จุดมาเป็นประเด็น บ่อยากให้จุด อิหยังก็แล้วแต่คือ ถามว่าหนูเป็นคนใจกว้างบ่ คันถามความรู้สึกนะคะ ที่แบบ หรือได้ยินคนเว้าให้หนู หนูบ่เคยเว้าใส่ร้ายป้ายสีไผ แล้วหนูก็บ่เคยคิดอคติไผ บางเพลงคนรู้จักหนู หนูยังช่วยแชร์ช่วยเชียร์ คือยกตัวอย่างบางช่องนะคะ อ๋อ พี่น็อตสวัสดีค่ะ พี่น็อตคือเลาสิเฮ็ดคอนเทนต์บ่ว่าอิหยังก็แล้วแต่เลาสิแชตมาถามหนูเลยว่าคำหล้าอย่าตกใจเด้อ พี่สิอันนี้เด้อ คือเลาบอก อันนี้หนูเว้าเลย พี่น็อตนะคะ แม้กระทั่งเฮ็ดเสื้อหนูก็บ่ได้ว่าหยัง ผู้ใดอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด แต่ว่า แต่ว่าความมีน้ำใจของเลาคือเลาบอกเราแบบซี้นะ เราก็ไปเห็น เออ เราก็บ่ได้อันนี้อิหยังหั้นนะ แต่ว่าหนูบ่ได้มีสังกัด หนูบ่ได้มีค่าย ตอนนี้หนู หนู หนูมีบ้านรัก มีบ้านรัก อ่า เป็ดน้อย แล้วก็บ้านรักเรือสำราญล่องโขง แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่พลังบวกทุกทุกคน fc ทุกทุกคน แล้วก็พี่น้องชาวไทย แล้วก็พี่น้องพ่อพ่อแม่แม่ทาง ยู เอส นำ แต่บางอย่างมันก็คือแบบขัด ขัดแรง หนูเป็นคนแบบนี้ ถ้าแบบอิหยังที่แบบมันอันนี้ มันมีความรู้สึกว่า เอ้า คือมัน คือมาเป็นแบบนี้ สิเหยียบให้หนูจมเลยบ่ สิเอาฮอดไส หรือว่าคนที่เว้าใส่ร้ายป้ายสีหนูก็ตาม หนูเมื่อย หนูเมื่อยแล้ว เจ้าสิมาเหยียบคนคนหนึ่งให้มันจมลงดินเลยบ่ บ้านฮักเป็ดน้อย เอฟ ซี จากกทมขอบคุณค่ะ หนูบ่ได้ไปค้า หนูบ่ได้ไปเฮ็ดแนวผิดกฎหมาย หนูบ่ได้ไปทำร้ายผู้ใด หนูแค่มีความฝัน อยากตั้งใจหาเงินหาคำ เบิ่งแยงครอบครัว มันผิดบ่ แหกขี้ตาบอกลูกยังเหลือพวกแม่แม่ ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณความฮักความแพงนะคะ <coughs> อันนี้ผู้ใดรู้จักหนูเบิด แม้แต่เอื้อยเฮ็ดเวียกอยู่วัฒนธรรม เลาก็แชตมาถาม น้องไปเฮ็ดหยังคือจั่งแม่นเขาเจ้าคือมาด่าแท้ด่าว่า เออ จั่งซั้นจั่งซี้ คนที่เขาเจ้ารู้จักหนูมาห้าหกเจ็ดปี คันบ่มักหนู หนูก็ขอโทษที่แบบว่า เออ ไปยืมพื้นที่ หรือว่าไปอยู่ในจุดพื้นที่ที่แบบว่าบ่มัก คำว่า คือแบบบางช่องเนาะ คำว่าอิหยัง ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ใดบัดนี้ ตัวหนูหนูยังบ่รู้เลย บางอย่างคอนเทนต์คือยกตัวอย่างเนาะ หลายหลายช่องคือพี่น็อต ช่องแม่ขาว เลาสิเฮ็ดคอนเทนต์หยัง บางอย่างเลาพาดหัวข่าวแรงแรง เลาก็แชตมาบอกลูกเดะ อือ ทุกคนต้องการโอกาส ทุกคนต้องการที่ยืน ทุกคนต้องการแรงเชียร์แรงใจ ทุกคนหมดแหละ การเป็นศิลปินมันบ่แม่นเรื่องง่าย แม้กะตัวหนูเองหนูก็ยังต้องการโอกาส ต้องการ ต้องการความรักความแพง ความเมตตา คำว่าความเมตตา ความเอ็นดู
ไปถึงทุก
ทุกคนต้องการเบิด
ที่มีน้ำใจสู้ซนช่วยเหลือสังคมในทุกเหตุการณ์ร่วมใจฝ่าฟัน
แต่บางอย่างมันก็โพดแบบ บ่เข้าใจ หนูอัดอั้นมา เก็บมานี่มันหลายแล้วสภาพจิตใจนี่เอาตรงตรงแหม
เพียงกันกวดขันเหตุตาม
คันด่าแล้วกินข้าวแซ่บ คันด่าแล้วนอนหลับ คันได้เว้าให้เหยียบคนอื่นให้มันจมลงแล้วมีความสุข มีความสุขหลายแรงบ่ หรือจั่งใด หนูอยากรู้ว่าคนที่ว่าให้หนูต่างต่างนานานี่อยากรู้ว่าเขาเจ้าดีเลิศประเสริฐมาจากใด บ่อนใดคือจุดดี บ่อนประเสริฐอยู่หม้องใด หนูอยากรู้แรง มานั่งถามตัวเองเดะบัดนี้
ให้หายไปไกลจาก
คือในชีวิตบ่เคยล้ม คือในชีวิตบ่เคยผิดพลาด คือในชีวิตบ่เคย บ่เคยบอบช้ำ บ่เคยอิหยังเลย มีแต่ perfect เลยแม่นบ่
ความขัดสน ที่ ขอส่งแห่งใจ ฝากเสียงเพลงไปถึงทุกภาคส่วน ที่มีน้ำใจสู้ทนช่วยเหลือสังคมในทุกเหตุการณ์ ร่วมใจฝ่าฟันพยาธิโลก
ที่ว่าเรื่องเพลงกอดใจให้ลาแหน่ บ่ต้องห่วงนะคะ บ่ต้องห่วง หนูก็ซ้อม บ่ต้องห่วงเลยแม้กระทั่งเสียงแหบแหบนี่ แม้แต่เว้ากับแม่วิไลพรนี่ให้แม่นี่เป็นคนฟังนะคะ พี่พิชิตนะคะ แล้วก็บ้านฮัก <coughs> ทุกคนที่สนิทกับหนู หนูร้องให้ฟังเลยว่าโอเคบ่ จั่งซั้นจั่งซี้ แต่ว่าบ่ดีร่างกายหนูอะนะ ถ้าเกิดหาหนูเข้าไป การที่อัดเพลงเพลงหนึ่งมันบ่แม่นเรื่องง่าย อัดเพลงเรื่องหนึ่งมันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้อค่ะ หนูเข้าไปเพลงแรกของหนู หนูอยู่ในห้องอัดน่ะ อาจารย์คิว ดิวเข้มเดะ ประมาณห้าชั่วโมงเกือบเป็นลมพู้นเดะ แม่สุเลาก็อยู่ในเหตุการณ์ หนูแฮ่งอยากปล่อยออกไป อยาก อยาก อยากเฮ็ด อยากทำให้มันเต็มที่ เพราะว่ามันคือโอกาส พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สนับสนุนหนู เงินทุกบาททุกกีบ แม้แต่สลึงหนึ่งหนูก็ยังดีใจ อันนี้คือน้ำใจความรักความแพงเพิ่นให้หนู หนูบ่เคยลบหลู่ บ่เคยลบหลู่เงินน้อย บ่เคยคอยวาสนาอีก หนูดีใจที่แบบเพิ่นมีพลังความรักความแพงให้หนู แม้กระทั่งหนูถูกด่าด่าด่าผู้นั้นผู้นี้เว้าใส่ร้ายป้ายสีหนู หนูยังเก็บ อด อด เพราะว่าหยัง คนข้างหลังหนู FC คนที่รักหนูก็มี คนที่ชังก็มี ก็บ่เป็นหยัง เขาเจ้าบ่ได้รู้จักเราดีพอ หนูคิดแต่ส่ำนี้ แต่บางอย่างคือหนูบ่อยากให้ คือยูทูบเบอร์บางช่องบ่อยากให้เอามาจุดเป็นประเด็น